สวัสดีค่ะ สิบสาม ปีมาแล้วนะคะ ที่เสียงกลองของขบวนธรรมยาตรา ดังก้องภูเขาภูแลนคา เป็นสัญญาณของการร่วมแรงร่วมใจรักษาผืนป่าและลุ่มน้ำลำปะทาว รอยเท้าเล็กๆหลายร้อยก้าวได้มารวมพลังกันอีกครั้ง ในธรรมยาตราลุ่มน้ำลำปะทาวครั้งที่ สิบสาม เพื่อเฉลิมพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเดินตามรอยอารยธรรมลุ่มน้ำลำปะทาว
ก้าวที่เราก้าวเดินเดินเดินไปด้วยกัน เป็นก้าวย่างที่สำคัญเพื่อสายธารลำปะทาว มามาเถิดพี่น้อง ท้องดวงใจสีขาวเพื่อชีวิตที่ยืนยาวลำปะทาวที่ยั่งยืน
ในทุกๆเช้านะคะ ก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะคะ ในการทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมของคณะธรรมยาตราค่ะ ในทุกๆวันก็จะมีการเวียนหน้าที่นะคะ เช่นการเก็บขยะ การทำจัดนิทรรศการ การสกรีนเสื้อ เป็นต้นค่ะ
รอยเท้าเล็กๆ รอยยิ้ม น้อยๆ รู้สึกตัวบ่อยๆ
ฝ่ายนิทรรศการแล้วก็ขายเสื้อธรรมยาตราค่ะ หลักๆก็จะมีนิทรรศการก็คือป้ายนิทรรศการที่จัดมาไว้ให้แล้ว เราก็ จัดในตอนเย็นเวลาไปถึงสถานที่พักตอนเย็นเราก็จัดให้เร็ว แล้วก็พอถึงตอนเช้าเราก็จะเก็บให้ช้านิดนึงให้มีช่วงเวลาที่คนจะชมนิทรรศการได้มาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อธรรมยาตราค่ะเป็นเสื้อประจำปี ปีนี้คนออกแบบโลโก้เป็นคุณวิชัยนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็คือเสื้อตัวนี้ ไงคะสวยไหม ข้างหลังเป็นธงฉัพพรรณรังสีค่ะ ตัวละสองร้อยห้าสิบค่ะเงินเข้าธรรมยาตราโอลี่
ก็อยู่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมครับ ดูแลเรื่องความสะอาดของ ขยะแล้วก็ ห้องน้ำครับ หน้าที่หลักคือการที่เราจะเชิญชวน พี่น้องคณะธรรมยาตราช่วยกันแยกขยะครับ เพราะว่า ขยะที่เราขยะทุกอย่างครับก็เกิดจากสิ่งที่เราบริโภคครับแล้วก็เหมือนกับรับผิดชอบต่อหลังจากที่เรา กินเสร็จแล้วครับเพราะขยะหลายๆส่วนเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกกล่องนมขวดแก้วพวกนี้สามารถนำไปรีไซเคิลใช้ใช้ใหม่ได้ครับ
ก็ช่วยหลายอย่างครับผมก็ ช่วยติดเทปกาวแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ ขนสัมภาระครับสัมภาระปีนี้ก็เยอะพอสมควรครับ
สวัสดีครับ อ๋อท่านนี้ครับสวัสดีครับ ก็เป็นฝ่ายการแสดงนะครับ ได้รับผิดชอบในการที่จะให้แต่ละกลุ่มเนี่ย ได้มีการแสดงซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกภายในของเขาต่อการเดินธรรมยาตรานะครับ รูปแบบการแสดงเราก็หลากหลายนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆวัย โดยเฉพาะกลุ่ม ผู้สูงวัยนะครับ ก็เราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้าร่วมการแสดงครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
อยู่ฝ่ายสื่อครับ ติดตั้งลำโพง ติดไฟสปอตไลท์ครับ ติดจอแล้วก็กางฉากหลังครับ แล้วก็ไปซอยไฟนิทรรศการกางรูปติดนิทรรศการนะครับ งานหลักๆที่เฮ็ดครับ
นี่ก็ช่วยจัดเตรียมอาหารค่ะ พอดีมีเจ้าภาพนะคะ มหาลัยราชภัฏแล้วก็โสเจงแล้วก็ชาวบ้านนะคะมาทำบุญด้วย ค่ะ ก็ช่วยเตรียมอาหารมากกว่าไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมา
เราทำหน้าที่ดูแลรูปขบวนครับเราจะเรียกคุมขบวนก็ไม่ถูกเราเรียกว่ารักษารูปขบวนให้อยู่ใน วิถีทางของการเดินที่ถูกต้องนะครับ
ฝ่ายพยาบาลค่ะ หน้าที่ก็ดูแลผู้ร่วมเดินขบวน <laughs> ร่วมเดินธรรมยาตราค่ะ ตอนพักก็จะถามว่ามีความต้องการเอายาดมไหม ผ้าพลาสเตอร์ปิดแผลไหม แล้วก็ตอนถึงจุดพักก็ดูแลแผลส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เท้านะคะเพราะว่าเดินกันมา ระยะทางแล้วก็บางคนก็ถอดรองเท้าแผลก็จะเยอะหน่อย ค่ะ
คือเวลาที่ปกติเนาะเวลาเราย่างจั่งซี้มันสิมีอิหยังแล่นเข้ามาในหัวเราตลอดเลยว่าเฮ้ยเมื่อยหนักร้อนเว้ยหิวข้าวเห็นอิหยังก็ตามทางก็หิวมื้อใดอิพักอิหยังจั่งซี้นะเด้อ พอย่างไปเรื่อยคนอื่นเขาเจ้าก็ยังบ่เห็นมีความรู้สึกว่าเมื่อยว่าหยังทั้งที่แบบอายุหลายกว่าเราอิหยังซี้เด็กเด็กน้อยน้อยเราเลยคิดว่าเออเฮ้ย
ไม่ทรมาน
คนอื่นเขายังเฮ็ดได้เป็นหยังเราอิเฮ็ดบ่ได้อิหยังซี้
อย่างแรกก็คือได้เพื่อนที่มาร่วมอยู่ด้วยกันได้รู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อกันนะคะ ก็คือการเรียนรู้วิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำลำปะทาวนะคะ แล้วการเรียนรู้ ตัวเองที่จะดำเนินอย่างไรอยู่อย่างมีสตินะคะ
อยากรู้จักคำว่า ธรรมยาตราเพราะไม่รู้จักค่ะ ไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคืออะไร อยากรู้ว่าเขาทำกันยังไงแล้วมันเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฝ้าย ปีนี้ก็มาเดินธรรมยาตราปีที่สี่ค่ะ ก็ประทับใจที่ ที่นี่มีการเดินแล้วก็สนุก ก็ใช้วิธีมองขาคนอื่นแล้วก็ ก้าวตามคนอื่นให้จังหวะพร้อมกัน
แล้วมันช่วยได้ยังไงครับ
ก็จะทำให้เราเพลินแล้วก็จะเดินได้นาน
กะ เอาการทำสมาธิไปสอนหมู่แบบอยู่โรงเรียนจังซี่ครับแบบภาวนาจังไดอยู่นี่เฮ็ดจังไดก็อยากไปสอนหมู่อยู่โรงเรียนครับ
มันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมา อะไรที่เราไม่เคยต้องทนเราก็ทนได้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะเราก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆตัวเองมีความสามารถมากกว่าที่คิดค่ะ
ที่เราเดินมาวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะเราเห็นมาตลอดเลย ทั้งแม่น้ำทั้งภูเขา และป่าไม้นะคะดูแล้วก็ถูกทำลายไปมากนะคะแล้วเรามาในงานนี้เราก็จะรักธรรมชาติให้มากขึ้นนะคะแล้วการเดินนี้ทำให้เราเจริญสติกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับค่ะ
เขารับรู้ไหมถึงสิ่งที่ธรรมยาตราบอก ก็รับรู้แล้วก็มีบางส่วนที่ ที่พยายามทำอยู่
ส่วนหนึ่งของการมาเดินธรรมยาตรา ก็ทำให้เราฝึกสตินะครับให้เรามีสติที่เข้มแข็งเยอะขึ้นเรื่อยๆและเราก็ หลีกเลี่ยง ละเว้นปล่อยวางจากทุกข์ได้ที่สำคัญที่สุดก็คืออีกอันหนึ่งก็คือว่าเราได้รู้ว่าธรรมชาติให้อะไรกับเราเยอะมากเพราะฉะนั้นกลับไปแล้วเราคงจะต้องตอบแทนบุญคุณของธรรมชาติให้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
อยู่บ้านไหนครับ
บ้านเราจ้า
บ้านเรา
อ๋อคนชัยภูมิคือกันตัวเนี่ย
ชัยภูมิ
อ๋อมีมีคนบ้านเฮามาอยู่อะไร บ้านเราได้ใส่น้ำแล้วมะพร้าวบ่
ใส่ด้วยจ้า
ใส่เฮ็ดหยังครับ
ใส่เฮ็ดน้ำแข็งค่ะมีโรงน้ำแข็งไปตั้งที่บ้านเรานะ
น้ำมะพร้าวมาจากบ้านเราเลยครับ
อ๋อเพิ่นก็เลยมายางน้ำ
เออเพิ่นก็เลยมายางน้ำ
มาเกี่ยวกับมา ใส่รณรงค์อนุรักษ์ลำมะพร้าวเนี่ย พวกผมก็ดีใจครับพวกผมก็จะได้บอกลูกบอกหลานว่าเพิ่นมาทั้งไกล เพิ่นก็ยังรักลำมะพร้าวเขาอยู่ใกล้ๆนะครับ เขาก็ต้องรักคือซอยของแหนเพิ่น
อยู่ในตลาดขายของชามในตลาด มีส่วนร่วมเพราะว่า ดูแลเรื่องอาหารการกินเพราะว่ากลัวคนที่จะมาเดินเนี่ย อดในการกินอาหารเพราะว่าเขามาเดินเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมเขามารณรงค์เพื่อชาวจังหวัดชัยภูมิ
มาชาร์จแบตเตอรี่เพิ่ม พลังให้กับตัวเองด้วยการมาเดินธรรมยาตราสงบจิตสงบใจมาพบปะกับเพื่อนกับพี่กับน้อง อาจจะได้สนทนากันได้รับรู้เรื่องดีๆของพี่น้อง
มันก็ดีขึ้นทุกปีนะมีระเบียบเรียบร้อย
<laughs> มาดูแล้วไม่เห็นตรงไหนบ่ขาดตกบกพร่อง เห็นจัดการเป็นระบบระเบียบดีหน่วยเก็บขยะหน่วยเปลี่ยนขยะหน่วย อ่าเสบียงอะไรเรียบไปดีนะ <coughs> ตอนแรกเราคิดไม่ถึง แต่พวกเราคิดได้
ธรรมยาตรานี่มันก็เป็นภาพจำลองของการดำเนินชีวิตนะ ถ้าเราเดินธรรมยาตราด้วยใจที่โปร่งเบา ด้วยความอดทนด้วยความมีสติ และรู้จักมองสิ่งต่างๆในทางบวก เราก็จะสามารถ เอาไปใช้กับการดำเนินชีวิตของเรา ให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรค ความยากลำบาก และปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัว สามารถจะเข้าถึงความสุข ความสุขที่แท้อยู่ที่ภายในใจ ผู้เดินธรรมยาตราหลายคนก็จะพบตรงนี้นะว่าสุขแท้อยู่ที่ใจ ไม่ใช่เป็นเพราะแดดไม่ใช่เป็นเพราะดินฟ้าอากาศ ถ้าจะทุกข์ก็ทุกข์ที่ใจถ้าสุขก็สุขที่ใจ อันนี้แหละคือบทเรียนที่หลายคนได้รับจากการเดินธรรมยาตรา
นะทานใส่จะเดินอีกไหมคะ
เดิน
เดินค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะเพราะว่าจะแต่มีแรงเยอะก็เลย ก็ก็เลย เดินไหว
การเข้ามาร่วมกับธรรมยาตราถือว่าเป็นงานบุญที่มีความรู้สึกว่า เป็นบุญที่ใหญ่ และก็ภูมิใจในชีวิต
เสียงกลองธรรมยาตราลุ่มน้ำลำปะทาวครั้งที่ สิบสาม เฉลิมพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเดินตามรอยอารยธรรมลุ่มน้ำลำปะทาว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ แต่เสียงกลองนี้จะดังขึ้นอีกครั้งในวันที่ หนึ่งถึงแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอเชิญลูกๆทุกท่านได้มาร่วมเดินเพื่อแม่น้ำของเรา ในธรรมยาตราลุ่มน้ำลำปะทาวครั้งที่ สิบสี่ แล้วเจอกันค่ะ
ก้าวที่เราก้าวเดินเดินเดินไปด้วยกัน เป็นก้าวแรกที่สำคัญเพื่อสายทานลำปะทาว มามาเถิดพี่น้อง ของดวงใจสีขาวเพื่อชีวิตที่ยืนยาวลำปะทาวที่ยั่งยืน